กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในช่อง <coughs> PLTV นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น map Lucky Block กันนะครับ เราก็มาอยู่กับเพียวเช่นเคย แล้วก็มาเอาบล็อก ท่านผู้ชมเคยน่าจะคงเล่นนะ นี่ผมก็ได้อันนี้ คืออะไรวะ คนอื่นอยู่ไหนกัน เดี๋ยวทดสอบอาวุธ นี่ มันยิงได้จริงป่ะเนาะ ว่ามันดาบนี่ว่า เจอแน่พี่สาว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  พี่สาวเจอแน่พี่สาวเจอแน่พี่สาวพี่สาวตาย พี่สาวเจอแน่พี่สาวเจอแน่ตาย โอ้อาวุธนี้มันอย่างแรง แรงจริงแรงจริง อย่างแรงอาวุธอย่างแรง อันนี้2 นาที อันนี้7 นาทีอันนี้2 นาทีอันนี้7 นาที เจอกันแน่ พี่สาว <coughs> ผมเจ็บคอนะครับแล้วมาอัดตอนเช้าที่ยังไม่ได้ไปโรงเรียน ก็เลยเจ็บคอนิดนึง พี่สาวไม่ให้ผมเลย พี่สาวไม่ให้ผมฆ่าเลยน่าจะกลัวหน้าดู2 นาทีโอ้โห เลโหเลเซอร์มาเต็ม เจอแน่เจอโอ้ยแรงชิบหาย ตายเลยเนี่ย โอ้โหอีก2 นาทีจะปลดล็อกได้ แต่ยังปลดล็อกไม่ได้ใช้อาวุธเดิม เฮ้ยเราก็เจอ เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เพื่อนบ้าน นี่ เข้าไปเข้าไปอ้าวอ้าวเฮ้ย เขาทุกวาบกลับมา <coughs> ทีมนั้นแบบไอ้นี่เลย แบบป้องกันดีมาก ทีมเราป้องกันไม่ดีเลยอ่ะ แบบมันเข้าบ้านไปปุ๊บเราเข้าตามไม่ได้อ่ะ lucky block ต้องเอา lucky block 1 นาที เขาจะมาแย่งผม นี่ไงมาแย่งผมอ่ะ นี่นี่นี่ <coughs> ไล่ต้อนเลย พี่สาวคนนี้แม่ง หนีอย่างเดียวเลย ตายแล้วน่ะ เฮ้ยขี้โกงว่ะพี่สาวคนเนี้ย เขาแอบเข้าบ้านไปก่อนขี้โกงขี้โกง โยนไกลๆไม่ได้หรอ ไม่เป็นไรเราจะเอาของใหม่ จะใกล้ปลดล็อกแล้ว อุ้ยสาบซูมไล่122ตึ๊ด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 อุ้ยกล่องนั้น1 นาทีน่าจะเปิดแล้วมั้งนะ ดีกว่าไปเลยไปเลยไปเลย โอ้โห เปิดแล้วอ่ะคุ้มไหม โอ้โหมันขี้โกงว่ะใช้บาเรียปิดไว้อะ โคตรโกง โกงจัดอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะจอบเหรอ เฮ้ยมันคืออะไรวะโซ่เหรอ ไม้กระบองพิเศษเหรอไม่ใช่นะ คืออะไรวะ ที่ควงเหรอไม่ใช่ดิ ช่างมันเถอะเราอย่างน้อยมันก็ตีได้ก็พอ อ้าวเฮ้อ โอ้โหเอานี้มันแรงเกิน GM น่าจะแบนนะ แรงจัดอะ เฮ้ยอะไรอะโคตรเท่อะ โคตรเท่อะแต่ฟันไม่ได้เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวเฮ้ยฟันไม่ได้เหรอ ขี้โกงอะขี้โกงหรือเปล่าฟันไม่ได้ GM ฟันไม่ได้ฟันไม่ได้ หรอ ได้อาวุธชิ้นที่สองแกะเลยเฮ้ยธนูธนู yes sir yes sir ไอ้พวกก้างปลาเจอดีแน่ นี่แน่ นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ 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 นี่แน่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  นี่แน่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  โดนไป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  โดนไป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  อุ้ย ไอ้เหี้ยหนีไม่ทันมันกระโดดได้ด้วย มันกระโดดได้ก็อย่างตึง คลิปนี้จะไม่ตัดนะครับแต่จะลงเสียงเพลงนิดนึง ประมาณนั้นคลิปนี้จะไม่ค่อยตัดเลย ไม่ตัดเลยด้วยซ้ำนั่นแหละ <coughs> ช่วงนี้ก็ไม่ว่างด้วยผมกลับมาก็ เล่น RoV ครับ นั่นแหละครับเล่น RoV ตอนนี้ผมก็ เล่น RoV อยู่ ผมก็ไม่มีเวลามาอัดคลิปเนาะ ก็เล่น RoV ไปไต่แรงอ่ะใช่ นั่นแหละครับผมก็ไต่แรงไปนั่นแหละ ผมเลยไม่มีเวลามาอัดคลิปเท่าไหร่นะ อันนั้นหลังจากสอบแล้วนะสอบเสร็จแล้ว โอเคเรามาเล่นกันต่อ เฮ้ย โดนแน่โดนแน่โดนแน่บาส เฮ้ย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  เฮ้ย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 โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำไมตายอ่ะ โดนฆ่าตายอีกแล้ว อุ้ยดาบไม้ดาบไม้กลางๆดูดิ <coughs> อย่างเล็กอ่ะ แล้วมันตีเข้ามานี่อ่ะโอ้โห เชี่ยอะไรวะ เชี่ยอะไรวะ เชี่ยอะไรวะเมื่อกี้ เชี่ยอะไรวะเชี่ยอะไรวะ เชี่ยอะไรวะเชี่ยอะไรวะโอ้จะตาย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 แล้วจะตาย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 แล้วว้าย จะตายแล้วเว้ยตายแล้ว ไอ้นี้อย่างเกรียนอ่ะ อยากได้กล่องแบบ ขอให้ได้กล่องดีๆเถิดนะ สาธุ มันคืออะไรวะมีจ้วงแทงอีกแล้วมันคืออะไรวะ จ้วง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 แทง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 จ้วงแทงอ่ะ โอเค ขอให้ได้ของดีๆเถิดนะขอให้ได้ของขอให้ได้ของดีๆเถิดนะ แล้วดู อะไรอ่ะโอ้ยเหี้ย ดีมากมึงไอ้สัตว์ ยิงปุ๊บตายปั๊บ ชีวิตร่างเริงไอ้เหี้ย ร่างเริงฮะ นี่เลยนี่รอ โอเคเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยหนึ่งกล่อง กดไปเลย ได้ไม้อะไรอ่ะไม้กระทาเหรอ เฮ้ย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  มันคืออะไรวะ จ้วงจ้วงจ้วงแทงแทงแทงเลยเหรอ เก่งขนาดนั้นเลยเหรอวะ จ้วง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 แทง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 หน่อยครับ ไม่เข้าเลยเฮีย ไม่เข้าสักนิด เยโดตายแน่เลยกู ตายจริงด้วยอู้ตายแล้วตายแล้ว อ๋อเกมนี้วะ มากล่อง จะได้อะไรวะ มันก็มีแต่ของไม่ดีไม่ดีอ่ะฮู้ ยิงฝั่งนี้เฮ้ยยิงฝั่งนี้ออกฝั่งนั้นอ่ะ นี่มันยังดีอยู่เปล่าเนี่ยเฮ้ยใช้ได้ว่ะ มาเอากล่อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไรวะ คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยกดไม่ได้ เอามาทำปิ๊กมึงดิ ตึ๊บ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  เขาอย่างน้อยเหี้ยให้พ่อมึงเล่นอย่างเงี้ย ตายแล้วเฮ้ยเฮ้ยหัวลอยฟ้า หัวผมตึงเกินอ่ะทุกคนไม่อยากจะโม้หรอก เฮ้ยนั่นมันแขนกูไม่ใช่หรอเดี๋ยวก่อน แขนกูเหลืออะไรอ่ะหรือไม่ใช่อะไรอ่ะ หรือมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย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  เสกหิมะไอ้เหี้ย เอ้าเฮ้ยมากูไม่ทำเหี้ยอะไรเลย เอ็ดโด เอากล่องแล้วก็รีบไปดีกว่าเฮ้ยนี่มันม้านี่หว่า ขี่ม้าไปเลย เร็ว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 เฮ้ยมันติดเชียอะไรวะอ๋อ เคไปเอ้ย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 โอเคโอเค มาจัดการมันเลย ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยม้ากู ขี่อย่างเดียวขี่เอากล่องชิล บายเลยเนี่ยเอากล่องบายเลย เอากล่องสบายเลยเอากล่องไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโอ้แม่งยังโกงอ่ะเขาได้อ่ะนั่นอ่ะแม่งยังโกงเหี้ย อะไรอ่ะดูดกัญชาเหรอไม่ดีนะ ดูดกัญชาไม่ดีนะอุ้ยเชี่ยวิ่งเร็วขึ้น ดูดไม่ดูดไม่เอ้าดูดไม่ได้แล้ว วิ่งเร็วขึ้นวิ่งเร็วขึ้นวิ่งเร็วขึ้นก็เอาของเลย เอาไหนวะ ไอ้เหี้ย ดูดเพิ่มได้ไหมอ่ะ ไอ้เหี้ย ใครแม่งเอาแป้งมาทากู ดูดดิดูดดูดดูดสิ ดูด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  ดูเร็วดูเร็วดูดไอ้เหี้ยดูด ไม่ยอมดูดไอ้สัตว์ ดูดดูดดูดธนูอะไรวะธนูอะไรวะแต่ธนูเว้ยเฮ้ยไม่ได้เทลเว้ยไม่ใช่เทลนะเอาวีเว้ย ก็เอาไว้ให้เทลเล่นเถอะ อ้าว ตายได้ไงอ่ะอีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยนี่แม่งก็เล่นเหี้ยอะไรวะ เดี๋ยวตืบแม่งเลยเนี่ย นี่กูได้ดาบโมทอสหรือว่าดาบมาโมเอ้ย มาหลอดอ่ะเอ้ยกูเรียกชื่อถูกเปล่าวะ เออนั่นแหละ หน้าดาบโมทอส ในเอาวีน่ะ ไอ้เชี่ย เย็ดแม่ ตายอย่างเดียวเลยเอากล่องไม่ได้ไอ้เหี้ยแม่ง กันกล่องดีจังเลยอ่ะ ธนูนี่แม่งก็ไร้สาระธนูพลาสติกสีเขียวหรือเปล่าวะธนูเด็กเล่นน่ะที่ผมเคยซื้อมาเล่นปะ นั่นแหละธนูนั้นอะตามร้าน20 บาทอะ เออนั่นแหละ ตามร้านสะดวก ซื้อทั่วไป นั่นแหละตามร้านของเล่นมันจะมีขายธนูแบบนี้เลยเหี้ยแม่งเอาธนูเด็กเล่นมาขาย ไม่ใช่วิบริตแม่งเอาธนูนี้เข้าเกม เข้าได้ไงอ่ะ ไม่โดนอ่ะเฮ้ย เฮ้ยอันนี้ดีว่ะ ดูกล่อง เอ้าไอ้เหี้ย ไอ้นี่มันก็ล่องหนมาฆ่ากูไอ้สัส แม่งเหี้ยเกิน เหี้ยแบบบอกไม่ถูกอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ย นี่เลยนี่ เจอเลย เจอได้ที่นี่เจอได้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  พี่สาวน้อยอยากโดนเหรอ กูเนี่ยแหละโดนเนี่ย พี่สาวทำอะไรอะผมตัวสั่นไปหมดเลยเนี่ย โอ้ยรอนานว่ะ รอไปยาวๆ ถ้าครั้งนี้ผมไม่ได้กล่องนะแล้วผมตายนะผมจะปิดคลิปทันทีเลยมา รอ8 นาทีนี่มันนานยังวะ คนได้ยินเสียงคีย์บอร์ดเด้อ ได้ยินนะ โอ้ยกูไม่ใช่ช่องเอได้มานะเว้ย เดี๋ยวกลับมาก่อน เค หนึ่งวิ รีบโอเค นี่คือรอบสุดท้ายแล้วโอ้โห ของดีหรือเปล่า ดีหรือเปล่าของดีหรือเปล่า มันคืออะไรวะ อย่างโสกังอะโสกังอะ โคตรโสกังเลยว่ะ กูท่องไว้ในใจจงไม่ตายนะ นั่นแหละ จงไม่ตายนะจงไม่เฮีย แม่งเป่าไอ้นั่นอะไอ้ผู้หญิงสุดโง่เต๋วอะ ไอ้เหี้ยยัดโด ถือกำปั้นรอแล้วนะ กูถือกำปั้นรอแล้วนะเห็นแม่ ขี่ผมหนีไปแล้ว น้ำมันกล่องใช่ไหม เหลืออีก1 นาที คือ เอ้าเฮ้ย โอ้ มาครั้งสุดท้ายได้กล่องเพิ่มแล้ว ครั้งสุดท้ายผมตายไม่เล่นแล้ว เพื่อนนั่นแหละท่านผู้ชมไม่พูดมาก เราได้แต่ของโสกังไอ้เหี้ย โสกังชิบหาย อันนี้มันคืออะไรวะ มีไอด้วยอ่ะเหี้ยอย่างเท่อะ เฮ้ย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 เรารอได้นะ อันนี้แหละ เร็วสุด เร็ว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 เอ้าเฮ้ย เป็นเหี้ยอะไรวะ 30 วิอะเฮ้ย รอกันไม่ได้หรอ ฮะ เดี๋ยวไปก่อน ช้างวะ 30 39 38 34เอ้ย 9 28 27 26 25 24 23 22 21 20 29 8โอ้ยยี่นี่ไม่ง่ายเลยนะมึงเนี่ย 3 2 1ไอ้บล็อกจะมึงเอา ได้เร็ว ได้แล้วหนีได้แล้วหนีได้แล้วหนี ไอ้เชี่ย โอ้ของอย่างตึง แตก ใครไม่ทำกูเจ็บวะไอ้เหี้ย กระเด็นจังเลยอ่ะ เป็นอะไรกันมันเป็นอะไรกัน เป็นอะไรกันโอ้กระทาพับจี ตีหัวพ่อมึงอ่ะเชี่ย ดื่มน้ำมันสดใส พร้อมกับชีวิตอันใหม่ไอ้สัตว์ กูโดนทีเดียวกูก็แตกแล้ว ไปไปไปจบคลิปจบคลิปสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย